こにいる不幸せな魂に平凡の安らぎを与え、命かける胸の中から溢れ出す一つの願いは。
อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่ผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับเกม SAOMD ครับวันนี้ผมก็ จะมาอัปเดต patch ล่วงหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมต้องไปข้างนอกนะครับเนาะ โอเคครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มนะครับก็เดี๋ยวการอัปเดตก็จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับโอเคเนาะนะครับแต่ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็ มีตู้ใหม่นะครับก็เป็นตู้เพลงนะครับของ Sword Art Online นะครับภาค3นะครับนะฮะภาค4ถ้าภาค4มานะครับท่านผู้ชมก็เดาได้เลยนะครับว่าเป็นใครนะโอเคเนาะนะครับนะฮะก็มี dungeon ใหม่มาด้วยนะครับ มี dungeon นี่นะครับก็เป็น dungeon เก็บชุดนะครับของรีฟานะครับซึ่งมันก็จะทำการแจกพวกแบบทรัพยากรต่างๆนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับโอเคเนาะนะครับก็เรามาดูชุดความสามารถพิเศษของรีฟากันเลยดีกว่านะครับชุดของรีฟาฮะก็เป็นชุดเทพนะครับก็คือ HP นะครับบวก HP นะครับบวก3นะครับ Attack นะครับบวก 2% นะครับแล้วก็ อีก skill หนึ่งนะครับก็เป็น skill HP นะครับฮะบวกให้เฉพาะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอแปลแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าคือมันบวกให้กับตัวธาตุแสงอย่างเดียวหรือเปล่านะครับสำหรับไอ้เจ้าตัว แป๊บหนึ่งนะสำหรับไอ้เจ้าตัวไอ้เพิ่ม HP เนี่ยครับ แป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งครับ อ๋อ ข้างบนใช่ไหม HP เหนือโอเคนะครับแล้วก็บวก HP เหมือนกับเป็นการบวก HP เหนือครับนะฮะ 80% นะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองแปลใหม่ก่อนนะครับเพราะว่า Google แปลภาษาเนี่ยนะครับคือมันจะมีปัญหานิดนึงนะ <laughs> โอ้ย โอเคฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึง นะครับก็Attack บวก2นะครับแล้วก็อ๋อแล้วก็บวก HP นะครับเบื้องบนนะครับเหมือนกับ เริ่มต้นนะครับบวก HP เริ่มต้นนะครับ 80% นะก็ถือว่าเป็นชุดที่เอาแบบใส่ให้ตัวถึกได้ครับเนาะนะครับประมาณนี้นะครับนะฮะสำหรับชุดของลิฟาฮะก็ถามว่าพี่ครับจิตรกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงครับจิตรกรรมก็เป็นเหมือนของ เทพชีนอนเลยนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับก็จิตรกรรมนะครับก็เป็นเหมือนเทพชีนอนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับฮะประมาณนี้นะครับก็ อันนี้ก็เป็นเวลาบอกนะครับนะฮะในการเปิดแผนที่นะครับ ก็วันที่5นะครับถึงวันที่30นะครับ ก็เปิดแผนที่นะครับ3แผนที่เนาะนะครับ แล้วก็วันที่14นะครับถึงวันที่30นะครับ ก็ทำการเปิดแผนที่ใหม่นะครับนะฮะตอน6โมงครับ6โมงของบ้านเรานะครับ คือบ่าย3นะครับ วันที่5นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวผมขอเปิดแป๊บนึงนะครับ วันที่5นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนบ่ายโมงนะครับ มันก็จะอัปเดตมาเลยนะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็เหมือนกับการเก็บชุดของชินอนนั่นแหละครับนะฮะไอชุดของชินอนเทพครับนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่าทำไมเขาถึงแบบทำ dungeon มาแจกขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ <laughs> นะครับ เรามาดูที่ตู้ใหม่ครับนะครับ ก็เป็นตู้ของกาชานะครับ ก็เป็นตู้ใหม่นะครับ ที่ผมอยากจะบอกว่า ใครมีเพชรถึง5 step 5 step ก็เปิดเลยครับนะฮะเพราะว่ามันเป็นตู้ limited นะครับนะฮะเรามาดู skill หน้าตู้กันก่อนนะครับ ว่า skill หน้าตู้มีอะไรกันบ้างนะครับ skill หน้าตู้นะครับ ซึ่งมันจะมี barrier นะครับ ให้กับ ตัวละครทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อทำการอัพ skill SS3 นะครับ ก็จะมี barrier นะครับนะฮะให้กับตัวละคร 2 ตัวนี้นะครับ2ครั้งด้วยกันนะครับอัพ skill SS3 นะครับโอเคเนาะ นะครับก็เรามาดูที่ ผมลืมบอกโบนัสนะครับว่า โบนัสของ dungeon ใหม่เนี่ยนะครับมีนี่ ตัวอะไรนะครับโบนัสนะครับของ dungeon ใหม่นะครับ ก็คือ 2 ตัวนี้นะครับโอเคเนาะนะครับ ลืมบอกไปเมื่อกี้ไงขอโทษด้วยครับ <laughs> นะครับโอเคเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ <coughs> นะครับก็นี่นะครับ cast stage ที่5 step ที่5นะครับ step ที่5ก็กำลังตีตัว6ดาวนะครับนะฮะ ใน2ตัวนั้นนะครับนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าผมอยากได้ UGO นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติคิริโตะออกมา รู้เรื่อง <laughs> นะครับ ก็น่าจะ หน้าสั่นไปตามๆกันนะครับ อันนี้คือ cross skill นะครับนะฮะก็เป็นคอร์สแดงนั่นแหละนะครับนะฮะ คิริโตะนะครับ ก็สามารถ cross กับ ตัวที่เป็นธาตุมืดนะครับ แล้วก็ UGO นะครับนะฮะโอเคเนาะส่วน UGO ครับก็สามารถ cross ให้กับตัวธาตุน้ำนะครับ แล้วก็คิริโตะนะครับโอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรามาดูที่ skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่า skill เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนชื่อนะครับผมอยากจะบอกว่าชื่อมันอะ ไม่เป็นแบบสิริมงคลมากๆเลยนะ <laughs> นะครับอ่ะฟังกันเลยดีกว่านะครับนะฮะวิญญาณที่ยอมแพ้นะครับคิริโตะนะครับ Sword skill นะครับทักษะการข้ามนะครับทำการฟาดฟันดาบ แสนสดใสนะครับ และโจมตีศัตรูนะครับ เปิดใช้งานกำแพงป้องกันนะครับ กำแพงป้องกันนะครับนะฮะ ลดค่าความเสียหายก็ป้องกันค่าความเสียหายนะครับ ก็เป็น barrier นะครับนะฮะให้กับหนึ่งครั้งนะครับ เป็น barrier หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ก็เมื่ออัพ skill S S S 3นะครับ ก็จะมี barrier 2ครั้งโอเคเนาะนะครับ ส่วน UGO นะครับก็เหมือนกันนะครับนะฮะ UGO ก็เป็นนะฮะ ไม่ยอมรับคำสาบานนะครับ UGO นะครับ Sword skill เนาะทักษะการข้ามครับ เต้นรำนะครับบน synchronous นะครับและโจมตีศัตรูนะครับ เปิดใช้งานสิ่งกีดขวางนะครับ การยกเลิกค่าความเสียหายนะครับ ก็ จะมีเกราะนะครับ1ครั้งนะครับให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็เมื่ออัพ skill S3 ก็จะมีเกราะนะครับให้กับตัวเองนะครับถึง 2 ครั้งด้วยกันโอเคเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ถามเรื่องความคุ้มค่าครับสำหรับตู้นี้นะครับแต่ว่ามันคุ้มไหมนะครับ ก็ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับตู้นี้มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็ตู้ rank นะครับนะฮะคือ มันนะคุ้มกว่าแน่นอนนะครับสำหรับตู้ rank นะครับนะฮะ ก็มันเป็นตู้ limited นะครับนะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะใครที่เปิดหาได้ก็เปิดเถอะครับนะฮะเนาะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ ก็ การอัปเดตก็มีเท่านี้แหละนะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครชอบผมนะก็ช่วยกดไลค์เนาะกดแชร์ครับ กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกันนะครับ